สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็อยู่กับผมใช้ Colonize นะครับผมก็ วันนี้อยู่กับเกม Genshin Impact นะครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่หน้าทางเข้าเคซึมนะฮะ ก็คือตรงนี้เลยนะครับผมถามว่าผมมาทำไมก็ไม่ได้มาทำอะไรนะผมก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับ โอเคกูล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นนะก็คืออ่ายังไงอะคือผมผมนั่งดู YouTube อยู่เว้ย ก็คือแล้วทีนี้ผมไปเจอกับสิ่งสิ่งหนึ่งเว้ยก็คือ จะพูดว่าไงดีอะ มันเป็นคลิปที่ประมาณแบบว่าทางไป Sumeru เหรอเออคือผมไปเจอคลิปคลิปนั้นเว้ยแล้วผมก็แบบว่าอู้ มันน่าสนใจว่ะทางไป Sumeru เว้ยมาเนี่ยผมก็เลยแบบว่า เออมาลองมาลองไปดูดีกว่าวะแบบแต่แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้มานะแต่แค่แบบ ไปดูทางเฉยๆซึ่งทางมันอยู่ตรงนี้ฮะแถวๆประมาณนี้เลยนะฮะ ก็เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวมา warp warp มาที่นี่ก่อนอ่า โอเคตอนนี้คือผมมาตรงนี้ละผม warp มาละนะเออนี่ไงน่าจะใช่วะ เนี่ยนี่แหละน่าจะใช่ทางนี้นะฮะ เนี่ยที่ผมไปดูในคลิปแบบมันประมาณนี้เลยเว้ยเดี๋ยวผมเข้าไปดูแล้วกัน นะเหมือนเกมผีเลยแต่ไม่ใช่เกมผีแต่ ผมจะพาไปดูนะ เออมันดูมันน่ากลัวว่ะปรับเป็นตอนกลางวันก่อนโอเคกลางวันละถ้าดูในคลิปนะอ่านี่ไงเจอละ เออนี่ไงนี่ไงตรงนี้แหละ มันเป็นประมาณว่าแบบทางไป Sumeru เลยอะเป็นอุโมงค์ที่แบบลอดไปอะเนาะ เออ นี่เนี่ยตรงนี้นะฮะ ในในแผนที่ก็ประมาณนี้เลยผม mark ไว้อยู่ ก็คือเรามาแถวๆแบบ warp เรา warp มาตรงนี้แล้วก็ เดินมาสักหน่อย อ่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้ผมจะทำให้รู้ให้ได้อะว่ามาทางไหนโอเคนี่ผม warp กลับมาละก็ถ้าถ้าถ้าคุณ warp มาตรงนี้แล้วคุณก็ เห็นภูเขานี้คุณก็ปีนขึ้นก็ได้หรือว่าจะมาตรงนี้ก็ได้ เออมาตรงนี้ง่ายกว่า เออปีนขึ้นดีกว่า <laughs> อ่ะปีนขึ้นเอาเป็นว่าปีนขึ้นนะฮะโอเคเอาเป็นว่าเราปีนขึ้นไป ประมาณนี้แหละ อ่ะ จากนั้นก็เดินมาประมาณไหนวะ อ่านี่ไงเจอแล้วเนี่ย ประมาณนี้แหละอ่ะ ถ้าว่ามาตรงนี้ก็อ่ะปีนขึ้นตรงนี้ก็ได้เมื่อกี้มันสับสนไปหน่อย ปีนขึ้นตรงนี้ก็ได้ เนี่ยถ้าถ้าจะให้เร็วๆก็ปีนขึ้นไป เออ เนี่ยง่ายกว่าเยอะถ้าปีนขึ้นตรงเนี้ย อ่า ถ้าปีนขึ้นมาแล้วก็ เราก็จะเจอกับตรงนี้ ก็กล่อง <laughs> ยังไม่ได้เปิดอะขี้เกียจ เดี๋ยวค่อยมาเปิดแล้วกัน ก็ถ้าขึ้นมาตรงนี้ก็จะเห็นกับสะพานนี้ใช่ไหม ก็ อืม ไปตรงนู้นเลย อืม นี่ไง ตรงนี้แหละ อ่า มันก็จะเป็นทางแบบ ทางอุโมงค์แบบเชื่อมไปแบบ ยังเชื่อมไปยัน Sumeru นะครับผม ก็คือผมไปดูในคลิปมันก็ประมาณนี้แหละ เออ นี่เลย เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่นะ ขอถ่ายรูปหน่อย นี่นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู อ่า เดี๋ยว อ่า นี่ ก็ถามว่า ถามว่าสวยไหม ผมว่าสวยนะ ก็อนาคตก็อาจจะมี Sumeru ขึ้นมานะ ตรงนั้นอาจจะเป็นทางไป Sumeru นะ อ่า อันนี้ก็คือทฤษฎีนะครับผม มันยังไม่มาหรอกแต่มันจะมาเร็วๆนี้นะฮะ ก็ประมาณ ก็เขาบอกว่ามันจะมาแบบช่วงๆ สามจุดศูนย์ นะ Sumeru แต่ก็ อ่า จะรอครับ ผมจะรอ <laughs> ผมจะรอ โอเค เดี๋ยวผมพามาดูอีกที่หนึ่ง ก็ที่ ก็ที่เดิมแหละ ที่คล้ายเคียงนะ แต่ผมขอขึ้นไปตรงนี้ อ่ะ ไม่ขึ้นดีกว่า ท่านผู้ชมลองย้อนกลับไปดูนะฮะ ก็คือมันจะมีประมาณว่าเส้นทางที่ผมเดินไปเมื่อกี้ ไอ้ตรงถ้ำน่ะ มันจะมีคล้ายๆเป็นถนนอยู่ใช่ไหม แบบเป็นถนนเดินมาเนี่ย ถนนทางเดินเอาไว้เนี่ย เออ ก็คือในคลิป โอ้ย โอ้ย ก็ ก็คือที่ผมไปดูในคลิปแบบมันจะมีแบบประมาณว่าทางถนนอยู่อะ เออ ไว้เดินมันเนี่ย เดี๋ยวผมพามาดู อยู่ตรงไหนวะ นี่ไง นี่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  เห็นไหมถนนตรงนู้นอะ น่ะ เห็นไหม ไกลๆนู้นน่ะ เออ มันเป็นถนนแบบสู่ Sumeru นะฮะ ก็ ก็คืออันนี้ก็คือยัง <laughs> มัน มันยังไม่ใช่ Sumeru จริงๆนะฮะ มันแค่แบบเป็นอะไรอะ พี เอ็น จี แบบตัดแปะเฉยๆ เข้าใจปะ มันเป็นแค่สกายบล็อกแบบแปะไว้เฉยๆ ในอนาคตเดี๋ยวกูคง คงเอาออกอะ <laughs> เออ เดี๋ยวผมพาไปดูมุมสูง โอเค น่าจะสูงสุดแล้วแหละ นี่เดี๋ยวผม เออ เอ๊ะ มันจะดูได้ไหมวะ ถ้า ถ้า ถ้าเดินไปอย่างนี้คือมันจุดสิ้นสุดแล้วนะ ใช่ไหม นั่นเองว่าแล้ว อืม ตรงนี้แหละ อ่า เห็นไหม น้ำทะเลสวยงาม เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้แบบเห็นชัดๆนะ อืม ก็ข้างหน้านั้นก็เป็น Sumeru อ่า ใช่ มันอาจจะเป็น Sumeru ก็ได้ แต่คุณที่เห็นอย่างเงี้ยคือมันแบบ มันยังไม่ใช่ Sumeru จริงๆอะมั้ง แต่แบบ มันเป็นแค่แบบสกายบล็อกแปะไว้เฉยๆอะ เออ แล้วก็ตรงนั้นมันเป็นทะเลซึ่งผมว่า Sumeru ไม่มีทะเล หรือว่ามันมีวะ คือถ้าที่ผมไปดูข้อมูล leak มันมา มันอาจจะเป็นทะเลทรายใช่ไหม เออ มันอาจจะเป็นทะเลทรายอ่ะ เออ ใช่ใช่ ผมไปดู leak มา แต่ผมไม่เอา leak ขึ้นนะ เดี๋ยวคอลไนเซตบิน <laughs> เออ เนี่ย ถามว่า ถามว่าสวยไหมสวยนะ แค่ แค่ แค่ของประกอบฉากมัน มันสวยมากเลย โอเค ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็พอใช้ได้นะฮะ ก็โอ้โหสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ก็คือผมไม่รู้ว่าจะเป็น Sumeru จริงๆหรือเปล่า หรือมันอาจจะเป็นเมืองฟงเตนก็ได้ คือแบบฟงเตนมันก็มีแต่น้ำใช่ไหม ก็ไม่รู้ว่าจะอันไหนนะ ฟงเตนไม่ก็ Sumeru นะ ข้างล่างนี้ แต่อาจจะตรงนี้อาจจะเป็น Sumeru ก็ได้ใครไม่รู้ อ่า ผมไม่รู้อะดิ <laughs> แต่ก็พามาดูพามาเที่ยวเล่นเฉยๆนะฮะ โอเค มีประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับตรงนี้ แต่ก็ รอนะฮะ รอ สามจุดศูนย์ มา อาจจะเป็นไปได้ ไม่รู้ อาจจะเป็นไปได้แหละ สามจุดศูนย์ นะฮะ อ่า โอเค สถานที่ต่อมานะฮะ ที่ผมไปดูใน YouTube ก็ อ่า ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าวะ ผมมาผิดที่หรือยังไงไหม เอ่อ ว้าว โอเค ผมขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็คือ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรแดงๆอยู่ตรงนั้นน่ะ มีใครเห็นไหม อาจจะเป็น Statue of the Seven ก็ได้ เอ๊ะ ใช่ไหมวะ ก็ไม่ใช่นี่ ถ้าข้างหน้าผมมันคือจุดสิ้นสุด โอเค ก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ก็ แต่มันเคืองใจวะ <laughs> เดี๋ยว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 อ๋อ ผมรู้แล้วทำไมมันเป็นแดงๆ นี่ไง มันเป็น สกายบล็อกตัดแปะ เหี้ย โอเค อ่า นี่ไง ที่ผมพูดถึง เอ๊ะ เดี๋ยวกล่อง what the fuck อ่า เดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน เห็นกล่องไกลๆ นี่เลย ตรงนี้อาจจะเป็นฟงเตนก็ได้ ใครจะไปรู้ เนี่ยมันเป็นแต่น้ำอ่ะ เห็นไหม ดูดิ น้ำเพียบเลย แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็น น้ำตก เอ่อ น้ำตก เขื่อนว่างั้น อืม ไปกันไม่ได้ โอ้ย มึง โอ้ย เฮ้ย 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 อย่านะ อืม โอเค ขึ้นมาเรียบร้อย ก็ โอ้ย ทำไมมันไม่เจอวะ ก็ เอาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ข้างหน้านั้นก็ เนี่ยข้างหน้าผม ตรงนู้นอาจจะเป็นฟงเตนก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ ก็ ไม่รู้อ่ะ เขาอาจจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนในอนาคตนะ มันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ ไอ้ที่มันเป็นอย่างเงี้ย ณ ตอนเนี้ยที่อยู่หน้าผมอ่ะ มันเป็นแค่อันนี้เฉยๆ เป็นแค่สกายบล็อกตัดแปะเท่านั้นเองนะฮะ อืม มัน มันไม่ใช่สถานที่จริงๆนะ มันเป็นแค่สกายบล็อกตัดแปะ หรือเขาอาจจะไอ้ตรงลานนั้นอาจจะเป็นน้ำจริงๆก็ได้ อาจจะเป็นฟงเตนก็ได้ ผมไม่รู้อ่ะ ไอ้ข้างหน้าผมอ่ะ เออ ไม่ ไม่รู้ ไม่ ไม่แน่ใจ ผมฟันธงไม่ได้ ผมไม่มีข้อมูลที่แน่หนักแน่นนะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นน้ำตก นะ ถ้าผมขึ้นมาแล้วก็จะเจอกับเมืองที่ โอ้โห นี่เดี๋ยวผมซูมภาพให้ดู มันต้องซูมใกล้ๆ ใช่ไหม ต้องซูมไกลๆ เออ เนี่ย ข้างหลังนั้นก็จะเป็นหลีเย่ ตรงนี้ก็จะเป็น อาจจะเป็นฟงเต็นก็ได้ตรงนี้ นะฮะ ผมไม่รู้อะ มันเป็นแบบ มันเป็นน้ำใช่ไหมล่ะ เออ โอเค แล้วก็ถ้าใครสังเกตก็จะเห็นไอ้นู้นเลย Storm Terror Lair เออ ซึ่งเดี๋ยวผมมาดูดูตรงนี้ดีกว่า ผมพามาเที่ยวตรงนี้ ไม่รู้ว่าคืออะไร ไม่รู้ว่ามาได้เปล่า แต่ให้รู้เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดู โอเค ผมมาถึงแล้วตรงนี้ก็ เออผมพามาเที่ยวเล่นเฉยๆ อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะ แต่ถ้าคนที่รู้แล้วก็เออจะดูก็ได้ ไม่ไม่เป็นไร ตรงนี้คืออะไร อันนี้คือผมไม่ค่อยได้มาเลยอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้ ผมก็อันนี้คือมาครั้งแรกเลยนะ <laughs> ทุกสิ ทุกที่ ทุกที่ย่อมจะเป็นที่แรกที่ผมมานะ ตรงนี้ก็คืออะไรเนี่ย อันนี้นี่ผมขอเดินมาดูหน่อย อาจจะนอกเส้นทาง อ๋อ เฮ้ย หรือว่าตรงนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ก็ไม่รู้ดิ ก็อาจจะเป็นตรงนี้แหละที่ผมอยากมา คือผมเคยเห็นในคลิป ไม่รู้อะ เห็นในคลิปใครไม่รู้แต่ แต่เคยมา เคยเห็นเขามานะ แต่ผมไม่เคยมาเนี่ย โอ้โห แต่ดูดิ ว้าว แล้วมันเป็นอะไรวะเนี่ย นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาร์กไว้ให้นะ ถ้าใครอยากมาตรงนี้ก็เชิญมาได้เลยฮะ ตามสบาย ถ้าใครอยากมาดู เดี๋ยวผมขอดูให้เต็มที่เลยแล้วกัน อืม เดี๋ยวนะ เปิบ โอ้โห คือผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่แบบ แต่ก็สวยอะ ว้าว โอเค สำหรับสถานที่ต่อมานะผม อันนี้คือผมมาที่ มาที่ภูเขาเอาซังนะฮะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ สำหรับที่ ที่ ที่สถานที่นี้นะผม ผมเคยมา น่าจะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ อ่า ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง โอเค ตรงนี้ สำหรับตรงนี้ผมเคยมาแล้วเหรอมั้ง ใช่ใช่ ผมน่าจะเคยมาแล้วตรงนี้ นี่ ตรงนี้ผมเคยมานะครับ ผมเคยมาครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเล่นกับเพื่อน เออ อันนี้ อันนี้คือที่ที่เราจะไปฟงเต็นกันแล้วเนี่ย <laughs> เห็นแบบ เห็นสถานที่นี้แบบมันก็ดูได้นะ แต่มีหมอกเยอะไปนิดนึง อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็นฟงเต็นหรือเปล่า อาจจะ Sumeru อาจจะยาวมาถึงนี้ก็ได้ แต่ผมไม่รู้ว่า ไม่รู้น่ะ คือผมเดาไว้ก่อน ผมเดาไว้นะฮะ นี่ อืม เผื่อเห็นภาพไม่ชัด อืม ซูมไป ซูมออก ประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นหน่อย อะไรวะน่ะ โอ้โหขนาดเขตสิ้นสุดมึงยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย ขอเวลาไฟแป๊บหนึ่งโอเค มันกลายเป็นหมูย่างไปแล้ว <laughs> มันกลายเป็นเป็ดย่างไปแล้วเว้ย อืมนี่ ฮะ ยังจะมีอีกเหรอวะ เอา อยู่ดีก็จมน้ำตายโอเคนะฮะตรงนี้ก็ดูกันคร่าวๆนะฮะมันก็แค่เป็น ฉากหลังที่ เอาไว้ดู เล่นๆนะฮะก็เขาอาจจะเพิ่มมาทีหลังก็ได้นะใครจะไปรู้เนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ <laughs> อาจจะน่าเบื่อไปนิดนึงนะฮะก็ เอาเถอะนะครับผม ก็ถ้าใครแบบว่าเคยเห็นสถานที่ทั้งสี่แห่งนี้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็มาดูด้วยตัวเองแล้วกันนะครับก็ไม่ว่ากันผมไม่ห่วงนะฮะอยากจะมาดูก็เชิญนะครับผมสถานที่ที่คุณเห็นไป ในคลิปก็อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็เป็นได้นะครับผม ซึ่งผมจะไม่ขอพูดตรงนี้แล้วกันนะครับผมเรื่องลีกผมจะไม่ขอพูดแล้วกันนะแต่พูดนิดหน่อยมันจะเป็นอะไรไปวะก็คือ Sumeru มันเป็นเมืองทะเลทรายถ้าใครยังไม่รู้นะถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะซึ่งเออ ลืมไปเลยผมเคยไปเจออะไรวะแบบประมาณว่ารูปภาพอะมันจะเป็นภาพแฟนเมดนะผมเกี่ยวกับแผนที่นะครับผมภาพขึ้น ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆที่เห็นภาพนี้นะครับผมเป็นยังไง ก็อิ่มๆไหมมันดูเหมือนแบบว่าเออทาง Official มันมันดูเหมือน leak เลยนะแต่จริงๆมันไม่ใช่ leak นะครับผมมันเป็นไอ <coughs> จริงๆมันเป็นไออะไรวะ fan-made เฉยๆนะผมมันไม่ใช่แผนที่จริงนะผมไอ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นไปนะ ก็ผมก็แบบอู้ มันเป็นไปได้เปล่าวะ <laughs> เออแต่ก็รอทาง Official เขามาบอกดีกว่านะครับผมนะอันนี้ก็แค่เป็น fan-made นะผมที่เอามาให้ดูนะแต่ leak อะแต่ผมหาไม่เจอหรอกแล้วผมก็จะไม่เอามาให้ดูด้วยนะผม เดี๋ยวช่องผมบินนะฮะ <laughs> โอเคนะผมสำหรับ Genshin Impact นะผมก็คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อไปไม่มากก็น้อยนะแต่ก็ดูๆไปเถอะฮะแต่ก็ไม่รู้อะไม่มีอะไรอัดแล้วอะ <laughs> เออโอเคนะผมก็สำหรับ Genshin Impact มีไว้เท่านี้แล้วกันนะผมแต่ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะผมที่สำคัญนะผมอย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็ผมจะแอบ spoil ไว้นิดหนึ่งนะผมก็คือในอนาคตช่อง Colonize จะเปลี่ยนแนวทางนะผมจาก เล่นเกมหลายๆเกมไป อัดเกม Genshin Impact ให้มากขึ้นนะผมผมจะเปลี่ยนแนวทางแล้วไปอัดแต่เกม Genshin นะผมไม่แต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะอัดแต่ Genshin นะเกมอื่นผมก็อาจจะอัดแต่จะอัดน้อยลงนะครับผมก็อันนี้คือ spoil ไว้ล่วงหน้านะผมสำหรับ คลิปในอนาคตของช่อง Colonize นะครับผมอ่ามีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับผมก็ก็ขอให้สนุกกับการดูคลิปของผมแล้วกันนะครับผมก็ผมไปละบ๊ายบาย